ในสมัยโบราณกาลนานมาแล้วนะครับ มันมีการละเล่นอย่างหนึ่งนะครับของเด็กไทยที่เด็กไทยสมัยก่อนชอบเล่นกันนะครับ ก็จะเรียกว่าการตีลูกล้อนะครับผม วิธีการเล่นก็คือเขาจะเอาไม้ไผ่นะครับ มาตัดครึ่งนะครับ แล้วก็ม้วนเป็นล้อกลมๆนะครับ แล้วก็เอาพวกเชือกปอนะครับ หรือว่า ตัวเชือกที่ทำจากหวายนะครับ มัดให้แน่นนะครับ แล้วก็มันจะกลายร่างเป็นล้อกลมๆนะครับ แล้วเขาก็จะใช้ไม้ที่ยาวประมาณศอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเอาไม้นะครับ ตีลูกล้อนะครับ ให้กลิ้งไปข้างหน้านะครับ ผมวิธีการหรือกติกาในการเล่นเขาก็แล้วแต่ กลุ่มที่เขาจะตกลงเล่นกันนะครับ เด็กสมัยก่อนนะครับ ก็แข่งกันตีลูกล้อให้ไปถึงเส้นชัยบ้าง แข่งกันตีเร็ว แข่งกันตีแล้วไม่ล้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็แล้วแต่สมัยนั้นนะครับ ผม คือไอ้สมัยผมเด็กๆเนี่ยเกิดมาก็ไม่มีแล้วนะครับไอ้ไม้ไผ่ล้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วล้อที่ใช้นะครับล้อแรกๆเลยที่เห็นเขาเล่นกันนะครับ ก็จะเป็นพวกล้อจักรยานนะครับ แล้วก็จะมีพวกล้อมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะครับ เด็กสมัยก่อน คือไม่รู้ใครสอนนะครับ ผมว่ามันเป็นสัญชาตญาณของเด็กนะครับ เพราะว่าเห็นล้อไม่ได้นะครับ ต้องจับมากลิ้งกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อมอเตอร์ไซค์ ล้อ จักรยานนะครับ เห็นแล้วก็ต้องเอามากลิ้งเล่นนะครับ ผม ความทรงจำผมสมัยเด็กนะครับ ผมกลิ้งล้อ แรกๆเลยเนี่ยล้อที่ผมกลิ้งเลยก็เป็นล้อรถยนต์แล้วนะครับ ใหญ่โตเลยนะครับ ใหญ่กว่าตัวผมอีกนะครับ ผมก็ด้วยความที่ตอนนั้นนะครับ ไป ที่โรงงานพ่อนะครับ แล้วก็พ่อทำงานอยู่นะครับ ผมก็เห็นล้อรถยนต์เก่าๆก็เห็นนะครับเขาทิ้งไว้นะครับ ผมไม่ทราบว่าเขาเอาไว้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าเห็นแล้วก็ด้วยสัญชาตญาณวัยเด็กนะครับ ก็เลยเอาล้อเนี่ยมากลิ้งเล่นนะครับ นี่กลิ้งแล้วก็ ไถไถแล้วก็วิ่งตามล้อนะครับ ด้วยความที่ล้อมันหนักนะครับ มันก็วิ่งเร็วนะครับ เราก็ต้องวิ่งตามล้อให้ได้ให้ทันนะครับ ผม ก็มันมีผมกับเพื่อนนะครับสองคนก็ผลัดกันกลิ้งเล่นนะครับ อยู่แถวนั้นนะครับ ผม ระหว่างที่กลิ้งเนี่ยเราก็มองเห็นว่ามันมีล้อที่ใหญ่กว่านะครับล้อที่ผมกลิ้งเนี่ยเป็นล้อรถยนต์นะครับ ผมล้อที่ใหญ่กว่าก็จะเป็นพวกล้อรถกระบะนะครับ ผมแล้วก็ ล้อรถบรรทุกนะครับเบ้อเร่อเลยนะครับ กลิ้งเล่นไปก็ใฝ่ฝันไปนะครับ ว่าอนาคตเนี่ยพอได้แรงสักพักหนึ่งเนี่ย ผมจะเอาล้อรถกระบะมากลิ้งเล่นบ้างนะครับ แล้วถ้ามีแรงเพิ่มกว่านั้นอีกโตกว่านี้อีกผมจะกลิ้งล้อรถบรรทุกให้ดูนะครับ ผมแน่ความฝันตอนนั้นนะครับ ก็บรรเจิดนะครับว่าอนาคตเราต้องกลิ้งล้อรถบรรทุกให้ได้นะครับ แต่ความฝันสลายนะครับ เนื่องจากว่า ล้อรถมันอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับล้อที่มันเป็นล้อรถยนต์เนี่ยมันค่อนข้างจะหนักแล้วก็ใหญ่นะครับ เด็กตัวเล็กๆอย่างผมก็เอาไม่อยู่นะครับ ปรากฏว่ากลิ้งไปกลิ้งมาล้อวิ่งไปชนคนนะครับ คนล้มไปชนกับสินค้าที่อยู่ในโรงงานนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผม ความเสียหายนะครับ พ่อผมก็ต้องจ่ายนะครับ แล้วจากนั้นก็เรียบร้อยครับโดนเฆี่ยนนะครับ ผมหลังจากนั้นก็ จนป่านนี้ผมก็คือยังไม่เคยได้กลิ้งล้อเล่นอีกเลยสมัยเด็กๆพักเพื่อนๆเนี่ย ได้เคยกลิ้งล้อกันบ้างไหมครับ สมัยเด็กกลิ้งล้ออะไรกันบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้นะครับผม